เออแน่นักข่าวนักข่าวเดี๋ยวนะจะพูดภาษาอีสานนะแต่แต่ชื่อฟรานอะคิ่านักข่าวนะลุงแอนว่านักข่าวดีฮัลโหลครับฮัลโหลสวัสดีครับผมก็เคยเป็นนักข่าวนะใช่ไหมลุงขอสัมภาษณ์แน่ยเนี่ยบอค่ะสัมภาษณ์ผู้ใดครับสัมภาษณ์เจ้าอะไรค่ะอันยั่วบอยพี่เจครับผมพอยังซื้ออีกอย่างค่ะพอยังสร้อยจูครับซื้ออีกอย่างนะคะสร้อยจูครับผมสร้อยจูบอกแนี่ยนะยั่วเขาได้ฮะ อายุสี่สิบห้าแล้วครับคือแถาแท้ค่ะแถาแต่อายุเด้ครับมีลูกไปนี่บอมีครับผมแถาบัดตายยังบอมีเมียเลยครับมาที่ไหนแถาบ้านนี่คือบอมีบอมีลูกบอมีเมียไหมไม่บอมีนะครับเมียสิบครับเมียตายแล้วเพื่อเป็นจะสงสารใช่ไหมไม่ลูกไม่จะหลานไม่เนี่ยนะครับแถวแถวนี่นะครับนี่บ่ มาในราชามีผู้เบาไอ้ครับผู้เบารท่านบมี่ะไม่เจัวเออยอมยอหัวเนียครับเป็นแฟนกันกันได้ตัวเฮ้ยหลีนดีคนบาตใดนี่คนบัตใดนี่คนชบุรีว้าวชบุรีครับคนชนบุรีเีอย่างที่บอกอันี้สารใดเอ๊ะบักห่านี่ไหมอ้อไปให้เขาว่งไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีม่ดีโอ้ตังโเนี่ย ใชทั้งหนอกคือเสกหงนอกรสเกียวพี่แมนซื้ออีกอย่างนะคะสร้อยจุครับสร้อยจุสร้อยจุเนี่ซื้อไพื่อควาอยากโอ้ยยินเดียวนะเคยกินว่าพี่แมพี่แมนพี่แมนเสี่ยมที่ยังหนึ่โอดข้าวเหนียวจำจำบะจำบะจำบะเมียงูแล้วอีกคนนึงซื้ออีกอย่างค่ะผมชื่อบุญอ้อครับบุญอ้อคือกล่องไหนซื้ออีกย่างครับนี่ผมไม่ใช่คนอีสานนะผมเป็นคนเหนือเอ้าโทมาหา เดามืนกันเลยเจ้าเย็นีครับมันกบจะตามเป็นคนเหนือเหมือนกันค่ะไอ้คนเหนืออีกแล้วเป็นคนเหนือวแท้กันแล้เนี่ยคนเหนียวแท้กันขออนุญาตสัมภาษณ์ภาษาเหนือได้ก็เจ้าเเาป็นเหนือตอนล่างนะฮะบผมจะเหนือแท้อ๋อจะ่หนูเป็นเหนือแท้เจ้าอันนี้เป็นอุดคนอุ้ดิสแล้วแหละมันเหนียตอนลากนั่นเลยอ๋อ อติตก็พูดได้ค่ะพ่อใหญู้ยงพฟังเขาหูเรียงบ่นอ่ะพรา่หูเรียงอยู่ครับผมห่อยฟังบ่หูเลยมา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 โอเคค่ะงันเฟรมึงอ๋อลืมแนะนำตัวเลยค่ะเราชื่อ Friends ส่วนนี้เฟ f r i e n d s เป็นไฟฟ้าได้ทเบองไหนฟลายเฟร f r ์เฟรนซ์เฮาฟายไม่ไง

กัดริมผีปากล่างเราลองตัวอาเสียงสูงให้ฟังนึ่ง Hello Hello แมนก็ลุงอีกกระลุงแลดีมาเลยดีเสียมมาโอ้ซิลูงสองไปได้ลุงไงโอ้ h ตายจริงเลยครโอ้ซลุงสง ได้ครับได้ครับเราเราไปต่อกันที่ไหนได้ครับเดี๋ยวผมไปด้วยโอ้ยโอ้ยได้ครับได้ครับเราเราไปหรครับครับลงสวัสดีครับผมเปลี่ยนอย่างไวนะไอ้ลุงนะเจอผู้หญิงเสียงปกตินะใช่กาแฟสแก้วบอสครับมาครับเอาโดนดักขุกวะผมพอดีผมเป็นคนเหนือครับพสักทีโอเคค่ะอันนี้ไปคนติดไหนเนี่ยไปคนบ้านไหนเนี่ย ไปคนจยงใหม่เจ้าโอ้ไปคนแจยงใหม่อุ๊ยนะนะคนนี้น่าสนใจนะอยากสัมภาษณ์ผู้หญิงไหนนะรไหมอะไปไหนสุกสัมภาษณ์ผู้หญิงค่ะหาขออยูได้ด้สวัสดีค่ะมมนเมนงายค่ะน้องอีกาหมขนาดครับเมนเาะเอาหัวซุกน้อยหนึ่งก่อนโอ๊ยบอแน่บอแน่กระเทบยมกระท แ้าหยั่งลลง้ย้าหยังข้าหยังลยะฮะสีห้านักข้านักข่าวสีห้าสวยเยค่ะลืมถือกล้องครับสวยค่ะถือกล้องก่อนถือกล้องก่อนถือกล้องก่อนถือกล้องถือกล้องถือกล้องก่อนนะใช่ยคะตายหน้าขาำไมไทยอย่างค่ะตายหลังก็โอ้หาเนี่ย สวัสดีค่ะบผู้สาวสวเปลี่ยนครับผู้สาวมิซาว่าพี่ผู้สาวซื้ออย่างคะซื้อเลจจ่าซื้อยังนะซื้อเลจจ่าเลจซื้อกระดาษตาแพงอะอะไรตาแพงเอ่ออายุเท่าไหร่คะอายุสามปีละจ้าโทอกันแล้วพี่สามเอาก็เป็นทอกันต่อสามน

คุยโทรศัพท์กับใครเหรอยังไม่มีค่ะบอกเนน่น้องโอ้ยคนในโทรศัพท์เนีเอาบักหานี่ไหมยอกยอกยอกผมมีแฟนแต่มามากระไขยเนี่ยมากคนเดียวค่ะอ๋อไปน้าโมบ้าไปคนเดียวไปน้าโมบอย่าไปกับมูนจะไปกับมูนั่ะเด้อไม่อันไปกับโมห้าก็ห้าเอื่อยมูนี่มันมันสีผ้าไปสีเฮ้ยโม่ลายสีผ้าไปเสื้อเนยโอ้ยรีสอร์ทตีรีสอรปาไปซ้ำปาไปเสื้อกลับ หาทนะปาไปปาไปฉุกจ je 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 like ักจ uh, uh, oh, ั๊กจักกระปุ้นป uh, huh ูนโอเล่นโอเล่นนะโอเล่นนี่ฮามิดดอกกุหลาบดอกดอกหาฬใช่สบัดเนี่ยกระโ้งอ้าเอาก่อหาถรรจะสิจดแหงอ่ะถารพ์กระหดลายโพหามิดเอาก้อคนไม่ใครเลยว่ายซับภาพถ่ายใต้กระโปรงลุงนายเขียนักนะ ไม่กอดโดนคอยลจุดหลบอยให้เขาดูชัยภูมิชัยภูมิให้คนคนยายบชายกับปบงไม่เง่้บดีแล้วพี่สาวอยากมีไหมคะอยากอยากอยากหรอเอามูนี่เมยบนตรงบาดิเฮ้ยแกไปกักคนเ่าคนแกยืนซื้อไปรถคนเขาคนแกยืนซื้อลุ่งเชี่ยวว่าวยังไงมึ่เห็นมาหนิเขยวมหาสน่หเลยเมื่เขียวเลยเขียวอากาศเย็นเลย เขาไม่ได้ควันออกปากกค่ดิฟันออกปาก <c oughs> <c oughs>